เพราะนิสัยแบบแอร์ มันไม่มีใครทนได้หรอกนอกจากกัน เอาแบบนี้ไหมอะ ถ้าแอร์ยอม ขอโทษกันอะ เดี๋ยวกันให้อภัยแอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้
เฮ้ยกัน ได้ข่าวว่าแอร์แฟนเก่ามึงอะมีแฟนใหม่แล้วนะเว้ย
โธ่มึง คนอย่างแอร์ผู้ชายคนไหนมันจะไปทนได้วะนอกจากกู คบได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็เลิกแล้วกลับมาง้อกูเหมือนเดิม มึงคอยดู
ไม่หรอกมั้งมึงแต่ใน เฟซบุ๊ก แอร์อะ แต่งงานแล้วนะเว้ย
เพิ่งจะเลิกมาได้แค่หกเดือนเอง ประชดกูอยู่แล้วล่ะโพสต์อย่างนั้นอะ
ฮัลโหล นี่พี่อยู่ไหนแล้วเนี่ย หนูรอพี่ตั้งนานแล้วนะ
เดี๋ยวกูมานะแป๊บนึง ไม่เจอกันนานเลยนะแอร์ สบายดีปะ กันอยากรู้จริงๆเลยว่ะ ผู้ชายคนไหนมันโชคร้ายที่มาคบแอร์ต่อจากกันนะ เพราะนิสัยแบบแอร์ มันไม่มีใครทนได้หรอกนอกจากกัน เอาแบบนี้ไหมอะ ถ้าแอร์ยอม ขอโทษกันอะ เดี๋ยวกันให้อภัยแอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ แล้ว ก็อาจจะกลับมาคบกับแอร์เหมือนเดิม เอาปะ
กัน แอร์ถามอะไรหน่อยเหอะ การเป็นความมั่นใจนี้มาจากไหนวะ ในเมื่อเราเลิกกันไปแล้วอะ กันก็ไม่ควรมายุ่งอะไรกับแอร์อีกดิ กันอยากจะเอาชนะมากใช่ปะ แอร์ขอแนะนำนะ ถ้าอย่างนั้นกันควรไปลงแข่งขันอะไรก็ได้อะ แต่กันไม่ควรมีแฟนอะ
แอร์จะไปไหนอะ
ก็ไปทำงานไง
แอร์จะไปไหนไม่ได้แอร์ต้องขอโทษกันก่อนที่เมื่อคืนพูดจาไม่ดีกันแบบนั้นน่ะ
การนี่แอร์ต้องไปทำงานแล้วมาสายแล้วนะเนี่ย
ไม่ ต้องขอโทษกันก่อน ไม่งั้นก็อย่าคิดเลยว่าจะได้ไปไหนอะ
เอาไว้กลับมาค่อยคุยกันได้ปะ นี่วันนี้แอร์มีประชุมนะขอร้องเถอะ
บอกว่าไม่ไงขอโทษกันมาก่อนดิขอโทษอะขอโทษพูดดิ
อ๋อขอโทษแอร์ผิดเองอะพอใจหรือยัง
เออพูดงี้ตั้งแต่แรกมันก็จบแล้วป่ะ เออยิง ฮัลโหล
การ การมารับแอร์หน่อยดิ พอดีว่าวันนี้แอร์ไปส่งกิฟที่บ้านอ่ะกิฟมันปวดท้อง แล้วขากลับเดินไม่ระวังอ่ะเดินตกท่อขาพลิกอ่ะกลับไม่ไหวจริง
ถึงว่ากันโทรไปตั้งหลายสายไม่มีคนรับ ที่แท้ไปส่งคนอื่นกลับบ้านนี่เอง สมน้ำหน้า เลิกงานแล้วไม่ยอมกลับบ้าน ขอโทษกันก่อนดิที่ไม่รับสายกันอะ แล้วเดี๋ยวกันไปรับ
การ มันไม่ใช่เวลาจะมานั่งพูดอะไรแบบนี้นะนี่รีบมารับหน่อยได้ไหมขาเริ่มจะบวมหมดแล้วเนี่ย
อยากให้ไปรับก็ขอโทษกันก่อนดิ ต่อไปนี้จะกล้าไม่รับสายอีกไหมล่ะ
อืม ขอโทษ พอใจยัง
ก็แค่เนี้ย งั้นเดี๋ยวเล่นเกมตอนนี้จบแล้วเดี๋ยวไปรับแล้วกันนะ แค่นี้แหละ ขึ้นรถดิวะเร็ว อ้าว นี่กลับมาแล้วเหรอ ก็กลับมาเองได้นี่ เล่นกันจะจบพอดีเลย เป็นอะไรเนี่ย พูดด้วยก็พูดด้วยดิ
ไม่ได้เป็นไรอ่ะแค่เหนื่อย
เฮ้ยยิงดิ เร็ว โอ้โห ขึ้นรถดิเร็วเร็ว ไปที่
อ้าว
ไปไปบ้านหลังนั้นอะ
กัน
ไป
วันนี้ไม่ไปทำงานเหรอ
โอ้ เงินเดือนแค่นั้นใครเขาอยากไปทำกันนะ ฝากบอกเพื่อนแอร์ด้วยนะว่ากันไม่ไปทำงานแล้วอะ
เฮ้ย ได้ยังไงอะกัน นี่กันรู้อะไรปะ กว่าแอร์จะฝากกันเขาทำงานกับเพื่อนคนนี้ได้อะมันยากแค่ไหนอะ แล้วกันมาทำแบบเนี้ยแอร์จะเอาหน้าที่ไหนไปมองเพื่อนได้อีกวะ
แอร์ อย่าหาว่ากันนินทาเลยนะ ถ้าเพื่อนแอร์เขาอยากรับกันทำงานจริงๆอ่ะก็คงไม่จ่ายเงินเดือนต่ำแค่นั้นหรอก แค่สองหมื่น จะไปพอกินอะไรวะ รีบไปทำกับข้าวเลยนะหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย ครั้งนี้ก็จะไม่เอาผิดแอร์นะที่ปล่อยให้กันหิวอ่ะ เออยิงดิ
เราเลิกกันเถอะวะ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหนื่อยเต็มทนแล้ววะ
เออเลิกก็เลิกไปเลย
เป็นแฟนกันอะทะเลาะมันก็เป็นเรื่องปกติป่ะวะมีคู่ไหนวะที่ไม่ทะเลาะกันอะ
ใช่แต่เราทะเลาะกันเพื่อจะหาทางออกไม่ใช่หรอ ไม่ใช่สร้างปัญหาใหม่ขึ้นมา และทุกครั้งที่ทะเลาะกันอะสิ่งที่แอร์ต้องการก็คือการจัดการปัญหาให้มันถูกต้อง ไม่ใช่มานั่งจับผิดว่าใครผิดใครถูกแบบเนี้ย แต่สิ่งที่กันทำอ่ะ คือการต้องการเอาชนะอะไรอย่างเงี้ยหรอ
แล้วทำไมไม่บอกอะแล้วใครมันจะไปรู้วะที่นี่มันนั่งเดาอย่างนี้เหรอเพื่อ
แล้วทุกครั้งที่แอร์พูดกันเคยฟังมั้ยล่ะ พอแอร์จะพูดกันก็ปฏิเสธตลอดอะแล้วจะให้แอร์พูดอะไรอีกอะ จำไว้นะ เวลาที่ผู้หญิงเขายังทะเลาะกับเราอยู่อะก็แปลว่าตอนนั้นเขายังรักเขายังใส่ใจเราอยู่ แต่เมื่อใดก็ตาม ที่ผู้หญิงเขาไม่ทะเลาะกับเราแล้ว นั่นคือเขาหมดรักเราแล้วเขาไม่เอาเราแล้ว คนเราจะรักกันมันก็ต้องไว้ใจกัน ไม่ใช่จะเอาแต่จับผิดในเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องอะ ที่ผ่านมากันอยากจะเอาชนะแอร์มากแอร์ก็ยอมถอยแล้วไง เพื่อให้กันได้เป็นผู้ชนะตลอดไป
ขอโทษนะแอร์ที่พี่มาช้า พอดีตอนมาพี่ผ่านร้านที่แอร์ชอบอ่ะก็เลยไปซื้อนี่ไงเค้ก
อุ๊ย หนูขอโทษพี่ด้วยนะที่หนูดุพี่อ่ะ หนูไม่รู้ว่า พี่ไปต่อคิวซื้อเค้กมาให้
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะแอร์จำไว้นะอยู่กับพี่อะไม่มีวันอดและอีกอย่างเป็นเมียพี่อะถูกเสมอ
จ้า
เอ้าแล้วนี่ใครอ๋อ
เขาแค่คนถามทางอะ
อ๋อ